Birthday Happy birthday
Day Happy birth
Happy birthday to you เย
เอาวินเป่าเลยครับเป่าเป่าซันช่วยเป่าเลยปู้ผู้อธิษฐานแล้วเป่าเลยครับ
้ เฮ้
เบิร์ดเบิร์ด
ย วิน อืมเย
ต้องเป่าแร่งเกินไป
ไม่ใช่หรอกกินในปากมีช็อกโกแลตอยู่มันก็เลยเป่าไม่เต็มปาก
โอ๊ ย
โอ้เย่
เย้
สุขสันต์วันเกิดน้องวินอ่าเป็นเด็กดีนะลูกอย่าดื้อ อย่าพูดจาไม่เพราะ โอเค เป็นเด็กเรียนเก่งนะ
เขาบอกว่าต้องเอาเทียนวางไว้ตรงนี้ มีน้ำตาเทียนด้วย มันมีน้ำตาเทียนด้วย
อืม ใช่
น้ำตาเทียนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อะไรลูก รู้แต่เทียน
ในโฟลิกก็มี
รู้แต่เทียน
เอาตัดไปให้มากไป วิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซันใจเย็นค่ะ เดี๋ยวค่อยทีละคนเดี๋ยวแม่เปิดพัดลมให้
ไม่เข้ามา
หกขวบ
อ๋ออันนี้ก็ต้องตรงนี้.